สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวส้มญี่ปุ่นกันนะคะ ส้มภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามิกันนะคะ อันนี้ส้มที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้ขายเป็นกิโลเหมือนบ้านเรานะคะเขาก็จะขายเป็นลูกหรือขายเป็นแพ็คนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไร ซื้อมาก็ค่อนข้างแพงนะคะ ตัวนี้ซื้อมาราคาอยู่ที่ 647 เยนนะคะ ถ้าตีเป็นเงินไทยคิดเรทอัตราการแลกเปลี่ยน.24จะอยู่ที่ประมาณ 156 บาท <laughs> นะคะ ได้ 5 ลูกนะคะ แพ็คนี้ได้ 5 ลูกซื้อมาอยู่ที่ราคาคิดเป็นเงินไทยประมาณ 156 บาทนะคะ แต่ก็ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มาก ก็ลูกใหญ่ลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันนะคะค่อนข้างลูกใหญ่เนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยว เหมือนที่ทราบกันนะบางทีราคาเนี้ยเราเป็นราคาผลไม้แต่ถ้าเรา 647 เยนเนี่ยเราสามารถไปซื้อเนื้อหมูหรือเนื้อไก่แพ็คหนึ่งได้เลยแพ็คหนึ่งนั้นจะทานได้ประมาณ3-4 มื้อได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสรุปแล้วผลไม้ญี่ปุ่นก็ยังส่วนมากก็ยังแพงกว่าพวกเนื้อสัตว์อยู่ดีนะคะ แต่ <laughs> เป็นคนชอบทานผลไม้ค่ะก็เลยเห็นแล้วก็เลยอยากกินแล้วก็เลยลองซื้อมารีวิวให้ดูด้วยนะคะนี่ค่ะก็ค่อนข้างลูกใหญ่ใหญ่มาก นะคะ เดี๋ยวเราดูมาค่ะ มาดูเนื้อข้างในกันเลยว่าเนื้อจะเป็นแบบไหนนะคะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เส้นใยเขาก็จะค่อนข้างแกะง่ายนะคะ แกะง่ายไม่แกะยากนะคะ เปลือกก็หนาหนาแต่แกะง่ายค่ะ มันจะหลวมๆป่องๆนิดนึงค่ะ มันจะแกะง่ายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันค่ะว่ารสชาติประมาณไหน หอมค่ะก็ไม่ได้กลิ่นก็หอมส้มอะค่ะหอมแต่ไม่ได้หอมเหมือนกลิ่นส้มเมืองไทยกลิ่นส้มที่นี่ หอมเหมือนลักษณะออกเหมือนเลมอนหรือเหมือนมะนาวนิดนึงนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะสายพันธุ์หรือเปล่านะคะ เนี่ยแกะออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ ค่ะ เนื้อก็จะเนื้อเยอะอะค่ะเนื้อเยอะ เนื้อส้มก็จะเนื้อเยอะนะคะเดี๋ยวแกะให้ดูส้มจะเนื้อเยอะมาก เนื้อเยอะแต่ไม่แน่นนะคะไม่แน่นเหมือนส้มที่เมืองไทยส้มเมืองไทยจะแน่นๆแต่นี่จะเนื้อจะไม่แน่นเนี่ยค่ะฉ่ำน้ำน้ำเยอะมากเนื้อแน่นนะคะก็ไม่ใช่ค่ะเนื้อจะหลวมๆแต่ก็แห้งค่ะแห้งๆไม่ได้ฉ่ำเนื้อดูฉ่ำน้ำแต่จริงๆแล้วเนื้อแห้งนะคะชิมรสชาติกันเลยค่ะ เส้นใยของเขาตรงนี้ก็จืดๆค่ะไม่ค่อยมีรสชาติ อาจจะนี่ถ้าบางคนอาจจะมีเฝื่อนนิดนึงแต่โดยรวมก็จืดเหมือนเดิมค่ะรสชาติ ส้มลูกนี้ไม่เปรี้ยวนะคะน่าจะทั้งแพ็คนี่แหละน่าจะไม่เปรี้ยวแต่รสชาติก็เหมือนที่เคยพูดไว้ค่ะว่าค่อนข้างจะออกหวานแต่ไม่มีรสเปรี้ยวมาแทรกนะคะส้มตัวนี้ออกหวานแต่เป็นแบบหวานจืดค่ะไม่ได้หวานแหลมไม่ได้หวานกลมกล่อมไม่ได้หวานเหมือนส้มบ้านเราส้มบ้านเราถ้าหวานเนี่ยรสชาติจะเอางี้ดีกว่าเปรียบเทียบถ้าส้มบ้านเราคะแนนเต็ม10รสชาติความหวานความอร่อยจะอยู่ที่8 9 10แต่ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยหวานอร่อยจะอยู่ที่ประมาณ 5-6% นะคะคะแนนเต็ม10ก็จะให้สัก5หรือ6ประมาณนี้ค่ะก็ถือว่าหวานอยู่แต่ยังไม่ได้หวานมากอะค่ะ เนี่ย ส้มก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเนื้อเขาจะเนื้อเยอะ เนื้อเยอะค่ะเนื้อเยอะน้ำเยอะเนื้อเยอะน้ำเยอะแต่เนื้อแห้ง จะอธิบายไง <laughs> เนื้อส้มปริมาณส้มเขาจะในข้างในอ่ะมันจะมีน้ำเยอะค่ะแต่มันไม่ได้แบบแฉะพูดง่ายๆเนื้อจะแห้งค่ะประมาณนี้ สรุปแล้ว ส้มตัวนี้หวานค่ะแต่หวานจืดไม่มีรสเปรี้ยวเข้ามาแทรกเลยหวานจืด ราคาก็แพงด้วยราคาอยู่ที่647เยนหรือประมาณตีเป็นเงินไทยประมาณ156บาทถ้าบ้านเราคงซื้อได้เป็นกิโลค่ะที่ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยขายเป็นกิโลนะคะ อันนี้ขนาดซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะที่ราคาไม่ได้แรงมากนะอันนี้ถือว่าไม่ได้แรงนะราคาไม่ได้แพงมากนะคะยังตกอยู่ที่ประมาณ5ลูกประมาณ156บาท นะคะซึ่งก็เหมือนที่แจ้งถ้าไปเปรียบเทียบกับซื้อเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อสัตว์ก็ทานได้2-3มื้อค่ะส้มถ้ากินจริงๆนี่ก็ไม่เกิน5นาทีค่ะ5ลูกเนี่ยหมด <laughs> เงิน500ถ้าตีเป็นเงินไทย156บาทก็จะปลิวหายละลายไปภายใน5นาที <laughs> โอเคค่ะถ้าใครอยากชิมก็แบบก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นส้มที่ไม่ได้มีเกรดดีหรืออะไรพิเศษมากก็ยังราคาแพงขนาดนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวยังไงจะลองหาผลไม้อย่างอื่นมารีวิวให้ดูอีกทีนึงค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ